สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนครับมื้อนี้มาพ้อกับครัวลุงต๊อด Channel หลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันดนนะครับผมมื้อนี้ลุงต๊อด นี่ครับ มี อิหยังมานำเสนอครับนี่ก้อนใหญ่ๆ อิหยังอยู่ข้างในครับ นั่นก็คือ ขนมเปี๊ยะ ไส้ล้น นะครับผม บ่รู้ว่ามันจะไส้ล้นอีหลีบ่นะครับผมเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับ ก็ ขอบคุณนะครับผม FC แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้นะครับผมส่งมาให้ลุงต๊อดได้ชิมนะครับผม วันนี้ลุงต๊อดเดี๋ยวก็มา พิสูจน์กันว่า ไส้ล้นอีหลีบ่นะครับผมขนมเปี๊ยะไส้ล้นนะครับ อันนี้ก็คือ ประมาณขนาด590 กรัมนะครับผม ที่ เพิ่นขายอยู่นะครับผมก็จะมีให้เลือกประมาณ20กว่าไส้นะครับผมบ่ว่าจะเป็นไส้ฝอยทอง ไส้เผือก ไส้ถั่วเหลืองนะครับผม แล้วก็ที่มีไส้ใหม่ก็คือไส้ พิซซ่านะครับผม ไส้ทุเรียนนะครับ ใส่ช็อกโกแลตก็มี ชาเขียวนะครับผมก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับผมที่แฟน เฟซบุ๊กหรือว่าแฟนเพจครัวลุงต๊อดก็ได้ครับลุงต๊อดลงให้เบิ่งนะครับผม แล้วก็ ไปสั่งซื้อกันได้ครับก้อนละ200 บาทนะครับผม ขนาดก็590 กรัมนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยครับ อันนี้เพิ่นแพ็คมาให้อย่างดีเลยครับผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมพี่นงนุช ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับมาให้ลุงต๊อดชิมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นจังได มันจะไส้ล้นจริงบ่นะครับผม มื้อนี้จัดของหวานครับ <laughs> บ่ได้จัดของคาว ลุงต๊อดก็เอาแช่เย็นไว้นะครับผม อันนี้ถ้าอยู่ในตู้เย็นในช่อง แช่เย็นนะครับก็สิ อยู่ได้ประมาณ2สัปดาห์ครับ14วัน ถ้านอกช่องฟรีซก็ จะอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับผมนี่ มึงอันนี้เป็นส่งมาให้ไส้ฝอยทองนะครับผม อย่างใหญ่เลย มาแกะ พิสูจน์เบิ่งนำกันครับว่ามันจะใหญ่มันจะไส้ล้นจริงบ่ครับ แล้วก็ ความหนาของแป้งมันจะบางจริงหรือบ่นะครับผม เพราะบางยี่ห้อแป้งหนา หนึ่งแผ่นนี่นะครับ เดี๋ยวเราเอากระดาษออก ชึบ ลงนี้ก่อน โอ้หลุด <laughs> อ่ะ เสียงรถก็มา นี่มึง <laughs> บักใหญ่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะครับผมโอ้ อันนี้เป็นไส้ฝอยทองครับเพิ่นส่งมาให้ ลุงต๊อดชิมนะครับมาพิสูจน์กันเลยครับเพราะว่าข้างในเนี่ยแต่ละไส้ก็จะมีไข่เค็มให้ นะครับผม6ฟอง อยู่ข้างในแล้วก็สามารถเลือกใส่ได้อีก2ไส้นะครับผม หรือว่าเราจะเอาบ่เอาไข่เค็มก็ได้ครับก็ สั่งได้ครับหรือว่าจะเอาแค่2ไส้ เราลุงต๊อดปาดได้ครับ ผ่าเครื่องเลยเชฟ มาพิสูจน์กันเลยครับ ลงพี่น้อง นี่ ไข่เค็ม ใส่ทะลักจริงๆครับเนอะ ใส่ฝอยทอง นี่ พี่น้อง เบิ่ง ใหญ่บ่ พูด แป้งบางครับ แชบเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับ ข้างในก็จะมีไข่เค็มครับให้6ฟองแล้วก็อันนี้เป็นใส่ฝอยทองนะครับ เบิ่งครับ แป้งก็ย่างบางเลยครับผม เดี๋ยว เรามาชิมกันเลยครับเดี๋ยว ชิ้นที่มี อันดับแรกที่มีไข่เค็มก่อนครับ มา มันจะแสบบ่หรือจะหวานบางท่านอาจจะว่ามันจะหวานจนเกินไปกับบ่แม่นครับเพราะว่ามันหวานกำลังดีครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยเบิ่งพี่น้อง แป้งไหม แป้งมีแค่นี้ครับนี่ เบิ่งน้อยๆนึง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง ไข่เค็มกับบ่เค็มจนเกินไปเลยครับ บ่หวาน จนเลี่ยนนะครับ พี่น้อง ใส่ยังไงเลย อันนี้ใส่ฝอยทองครับ ฝอยทองไข่เค็ม ความหวาน กับความเค็ม กินเข้าไปพร้อมกันครับ มึงลองฝอยทองครับ ฝอยทองกับหวานจนเกินไปครับ แบบว่าหวานกลางดี ท่านใดที่ บ่ชอบหวาน พอดีกินพอดีเลยครับ แป้งกับบ่หนาครับ นิดเดียว ครับพี่น้อง ไปลองทำกันได้ครับ มันจะเป็น Facebook พี่นงนุชนะครับ พี่นงนุชเวียนวิเศษ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผม <laughs> หรือว่าจะสั่งผ่านลุงต๊อดก็ได้ครับผม ทางแฟนเพจครัวลุงต๊อด Channel ครับ แล้วก็ เฟซบุ๊กเดี๋ยวลุงต๊อดจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผม ตรงช่องคอมเมนต์หรือว่าช่อง อธิบายนะครับ เข้าไปอ่านเบิ่งได้ครับ ไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะ ไส้ทะลัก ทะลักอีหลีครับพี่น้อง ไส้นี่อย่างหลายเลยครับ แป้งนิดเดียว ครับ เพราะว่ามีหลายท่าน สนใจนะครับ สั่งจากลุงต๊อดไปประมาณห้า ท่านแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจัดส่งอยู่นะครับผม กำลังอยู่ในช่วงจัดส่งให้ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งรีวิวนะครับผม ว่ามันจะเป็นจั่งใด อันนี้ลุงต๊อดบ่ได้บอกให้เชื่อนะครับผม ต้องลองชิมครับ เอ้ย ลองชิม <laughs> ต้องชิมด้วยปากเจ้าของครับ ถึงจะฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ ไข่เค็ม ปกติลุงต๊อดบ่ค่อยมักไข่เค็ม ที่มันใส่กับขนม อันนี้มันบ่เค็มครับ กำลังดี ก็ ไปลองสั่งเบิ่งได้ครับผม สั่งมาชิมได้ครับผม หรือว่าจะเป็นของฝากก็ได้ จะเป็นของฝากของต้อน ก็ได้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่นงนุชหลายๆนะครับผม ที่ส่งขนมเปี๊ยะมาให้ <laughs> ขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก ทะลักอีหลีครับ สุดยอด ท่านใดสนใจก็ เข้าไปสั่งได้ครับ ที่เฟซบุ๊กพี่นงนุชนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆแหละ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม และทุกกำลังแรงใจครับ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องครัวลุงต๊อด Channel นำเลยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นหยัง จะรีวิวอิหยังก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม ลุงต๊อดก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม บ่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่าทางยูทูบนะครับ ตอนนี้ทางแฟนเพจกับผู้ติดตาม 800 กว่าคนแล้วครับ แล้วก็ทางยูทูบ ผู้ติดตามก็เกือบ 700 แล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สำหรับมื้อหน้าจะเป็นอิหยังก็ กดติดตามไว้นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขนมเปี๊ยะไส้ ล้น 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 ล้น